ออเจ้าเอ๋ย เธอรู้หรือไม่ ตรงนี้ ยังมีใคร เออหรือไทย ห่วงหา ออเจ้า เอ๋ย งามประกายนภา ขอ วอนไม่ยอมนิทรา ขอชื่นมา ให้พี่ชื่นใจ กลัวฉันกลัวว่าจันทร์จะลาจากฟ้าไกล กลัวฉันกลัวว่าใจจะขาดเมื่อร้างลา กลัวฉันกลัวอ้อเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวชาย จะมาพรากเรา เพียงลับตากระวนกระวายและร้อนรน เพียงมืดมนพี่จะทานทนได้หรือเปล่า เพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานคลายทุกข์เศร้า เราหนอ เรา คะนึงถึงอ้อเจ้า เอ๋ย กลัวฉันกลัวว่าจันทร์จะลาจากฟ้าไกล กลัวฉันกลัวว่าใจจะขาดเมื่อรัก มา กลัวฉันกลัวอเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวชะตา จะมาพรากเรา เพียงลับตากระวนกระวายและร้อนรน เพียงมืดมนพี่จะผ่านพ้นได้หรือเปล่า เพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานกลางทุกเศร้า เราโน เรา คนึงถึงอเจ้า เอ๋ย ข้าทะลุมิติมาจากอยุธยา ไม่น่าเชื่อเลยว่า คนบางกอก จะมากเพียงนี้ ข้าหมายถึงอายุนะ หยอกหยอกหยอก ข้าหยอกเล่นหยอกนา แต่ถึงจะมีอายุกันบ้างแต่ก็งามไม่ใช่น้อยนะ โดยเฉพาะอเจ้าสาวๆเนี่ย หน้าตาดีทั้งนั้นเลยเสียแค่อย่างเดียว เสียงกรี๊ดต้อนรับพี่หมื่นเบาไปนิดนึง พี่หมื่นมาทั้งทีเนี่ย จะกรี๊ดให้พี่หมื่นชื่นใจสักหน่อยก็ไม่ได้ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้พี่หมื่นสักทีได้ไหมขอรับ กลับมาพูดปกติดีกว่า สวัสดีครับผมกันนภัทรนะครับผมหนึ่งในคณะกรรมการจัดรายการ The Golden Song นะครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้นะครับก็โอ้โหเมื่อสักครู่นี้เห็นน้องๆถามว่าใครมาดูครั้งที่สามแล้วบ้างเยอะมากๆเลยนะครับซึ่ง ถือเป็นงานประจำปีของเราเนาะเนาะ หลังจากรายการจบนะครับก็มาเหมือนกับมาแสดงความยินดีกับแชมป์ใหม่แล้วก็มาพบปะกับ แชมป์เก่าๆหรือว่า นักร้องจาก Golden Song ปีเก่าๆที่เราคิดถึงกันนะครับวันนี้ครับอย่างที่บอกไปว่าธีมคอนเสิร์ตของเรานะครับจะย้อนเวลาไปหาเพลงทองคำเพราะๆกันนะครับซึ่งอยากย้อนไปปีไหนเนี่ยก็จะมีเพลงเพราะๆให้ฟังแน่นอนซึ่งช่วงต่อไปนะครับเราจะมา ให้สาวงามทะลุมิติกันบ้างดีกว่า ขอเชิญพบกับสาว สองพัน ปีแม่เมาส์สุดาชื่นบานครับ ขอเสียงให้ศิลปินแห่งชาติดังๆอีกครั้งหนึ่งครับผม
คุณผู้ชมค่ะ
สวยมากแม่
ค่ะ
สวยไหมฮะ สวยเนาะ
หนูต้องเข้าใจลูกความสวยมันอยู่ตัวมาก
เขามีแต่แบบว่าโอ้ยแบบเขินแบบไม่ปฏิเสธเลยอันนี้
ไม่ ไม่ค่ะอีฉันแปดสิบเลยฉันไม่รู้จะเขินไปทำไมแล้วค่ะ
แม่ครับ
ค่ะ
วันนี้ อะไรนะแปดสิบยังแจ๋ว เมื่อกี้มีคนตะโกนพี่แสนนะได้ยินนะ ให้ให้มากกว่าพี่หมื่นใช่ไหม ขอบคุณมาก
ว่าไงลูก
แม่ครับวันนี้ธีมคอนเสิร์ตของเราเนี่ยเป็นการย้อนเวลาไปหาเพลงเพราะๆกันนะครับแบบอยากย้อนไปปีนู้นก็ได้ฟังถ้าเป็นแม่เนี่ยแม่อยากย้อนไปปีไหนครับ
ค่ะ งั้นอยากย้อนไปอีกเยอะๆปี
นั่นคือปี ยังไม่บอกใช่ไหม
บอกไม่ได้
เอาเหรอแล้วอยากฟังอยากร้องเพลงอะไร
จริงๆแล้วที่อยากร้องนะคะก็คือเพลงเกี่ยวกับชื่อตัวเองบ้าง ชื่อ
มันมีเพลงเมื่อก่อนมีเพลงชื่อเมาส์ด้วยเหรอครับ
มัน
หรือชื่อสุดา
มันแหมมันก็มีนิดนิด เกี่ยวกับชื่อ
อะไรล่ะ
ก็เมาส์นี่แหละแต่เมาส์อะไรลองคิดดูซิ
ทุกผู้ชมช่วยเดาหน่อยฮะผมปวดหัวกับแม่มากตอนนี้ แม่เมาส์ พี่เมาส์ คุณแม่จะเล่นมุกอะไรครับเนี่ย
เออก็เล่นมุกเมาส์อะค่ะ
เมาส์ปาก
ใช่ใช่
เมาส์ทูเมาส์
ใช่
ชื่อเพลงดูดดื่ม
เฮ้ยไม่ใช่มันไม่ถึงขนาดนั้นลูก
ปากถึงปาก ชื่อเพลง
เมาส์ทูเมาส์นี่แหละ
อ่าเพลงจูบ
ใช่ จะไปร้อง
นี่อยากฟังใช่ไหมตบมือดังขนาดนี้ จูบพี่ว่าน้องอ๋อคนละจูบกัน
คนละจูบอันนั้นจูบไม่ดูดดื่ม
อันนั้นลูกทุ่ง
<laughs> อันนี้ต้องจูบแบบสมัยใหม่
ครับ
ค่ะก็เราก็จะ ย้อนไปถึงสมัย สองพันห้าร้อยแปด
โอ้ยังไม่เกิดเลย
อุ้ยทำไมโอ้โหฉันเกิด สองพันสี่ร้อย แปดสิบแปด ยังไม่พูดอะไรเลยคิดดูสิ
ทุกคนอยากฟังหรือยังครับ
ค่ะเราก็จะร้องเพลงที่เมื่อพี่พิทยาบุญยรัตพันธ์ร้องเอาไว้เมื่อ สองพันห้าร้อยแปด เป็นเพลงที่ทั่วบ้านทั่วเมืองรู้จักไปหมดลูก
อ่าฮะ
นะคะ
ผมเชื่อว่าทุกคนอยากฟังแล้วตอนนี้อยากฟังไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปฟังเพลง จูบ
จูบ
Mouth to Mouth จากแม่เมา ศิลปินแห่งชาติสุดาชื่นบานครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณลูก